เพิ่มได้ เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมเหนือ เราเนี่ยถ้าเป็นคนเราสามารถทำเพิ่มได้ ยังเลยจ้ะเพราะว่าเรากำหนดวันไม่ได้คือเราไม่สามารถจะตีไส้ในซองได้ นี่แหละคือ เพราะการที่เรานั้นน่ะ การแผ่เมตตาให้กับ ครูบาอาจารย์บิดามารดา บุญกุศลที่เราได้ทำนั้น เราต้องแผ่เมตตาด้วยจิตใจที่ บริสุทธิ์บริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงว่า กายบริสุทธิ์ กายบริสุทธิ์คืออะไร ละเว้นจากการฆ่า ละเว้นจากอบายมุขทั้งปวง ส่วนหนึ่งก็เขาเรียกว่า ถ้าเป็นเหตุสุวิสัยคือเรื่องการเรานั้น เรื่องเรานั้น เขาเรียกว่า สุวิสัยคือมันเป็นอาชีพ ที่เฮาทุกคนน่ะ ต้องดำเนินชีวิตคือตั้งอยู่ มันเป็นการปาณาติบาต มันเป็นการปาณาติบาตคือหมายถึงว่าการที่เราฆ่าไม่ใช่ว่าฆ่าเพื่อความสนุก แต่เป็นการฆ่าเพื่อเลี้ยงชีพ โดยได้รับคำสั่งจาก บุคคลที่เขาซื้อ เหมือนคุณโยมไปตลาด ไปซื้อปลาไปซื้อไก่ไปซื้อเป็ด ให้แน่ เฮ็ดให้แน่ นั่นแหละ จ้าคุณโยมสะเดาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นี่แหละเป็นลักษณะนี้ที่เราว่าที่เรามาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเขานั่นแหละ แล้วเราเป็นการแสดงออกถึงความที่เรานั้นไม่เห็นแก่ตัวด้วย บ่ต้องเห็นแก่ตัวในเรื่องคุณงามความดีหรอก เราทำไปเถอะ เราแผ่เมตตาให้เขาไปเถอะ แล้วทำแล้วเราสบายใจก็พอเราไม่ต้องไปยึดติด อันนี้เราไม่เคยยึดติดนะเวลาเนี่ยเราเนี่ยยังทะเลาะกับมัคคนายกเลยแต่มัคคนายกกับเราเนี่ยไม่เคยยึดติดอะไรเลยเพราะว่าคำพูดเป็นแค่ลมปาก อารมณ์เนี่ยมันแค่ชั่ววูบเวลา ความคิดเห็นไม่ลงตัวหมายถึงว่า เราคุยกันเรื่องงานคือในเรื่องหลักธรรมก็แล้วแต่มันผิดเพี้ยนมันคือเป็นลักษณะ ความเข้าใจที่ต่างกัน ง่ายๆคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า โดยเราใช้หลักเหตุผล เขาก็ใช้หลักเหตุผลแต่หลักเหตุผลบางครั้ง ส่วนใหญ่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยยอม ในเรื่องตัวนี้เพราะว่าเขาอาจจะรู้ในเรื่องตัวนั้น บอกง่ายๆเพิ่นพาว่า ไปถามเนี่ยมาติกาเพิ่นที่เอาซีลูก ทางบ้านเขาก็อาจจะว่านะ มาติกานั่นน่ะ สวดหน้าศพ ทำไมเอาสี่รูป มัทธสังคหะ นะโม อย่างนี้น่ะ มัทธสังคหะ ทำไมเอาถึงสี่รูป หรือพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ทำไมเอาถึงสี่รูป สุขเจริญพรจ้า คุณโยมขวัญเงิน เจริญสุขเจริญพรจ้า คุณโยมภาชนา ขอบคุณมากจ้า อนุโมทนาบุญจ้า นั่นแหละ ทำไมเขาเอาสี่รูป เพิ่นผ้าวา บอกคุณโยม จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หรอกนะ การที่เราสวดอะ สวดเพื่อให้คนเป็นนั่นแหละฟัง ไม่ใช่สวดให้คนตายหรอก คนตายเขาไม่รู้เรื่องแล้ว เขาเป็นวิญญาณลอยล่องแล้ว อันนั้นคือความเชื่อในทางพุทธศาสนา นี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่เขาว่าทำไม ถ้าพระเยอะนี่ยิ่งดี บ่งบอกถึงอะไร บุญกุศล อำนาจวาสนาเขาหลาย เขาเยอะ เหมือนมีบริวาร ข้าทาสบริวาร มีคนรักใคร่เยอะๆ คุณโยมเข้าใจบ่ว่างานศพมีคุณโยมพ่ออยู่ในหมู่บ้าน งานศพก็บ่เคยไปซอยเขาดอก งานบุญก็บ่เคยไปมา วัดก็บ่เคยมา บัดพอพี่น้องเจ้าของตาย จ่มว่า เมื่อย บ่มีผู้ใดมาซอยหลวงพี่ หลวงพ่อ ข้อยถามแหน่ แล้วคุณเคยไปช่วยเขาไหม